มาแบบฝึกแปล หน้าธาตุว่ามีว่าเป็น โหติ ประธานเป็นเอกวจนะ นะครับประธานเป็นเอกวจนะ เวลาขึ้นตัวที่แปลว่าย่อมเป็น นะครับให้ ขึ้นโหติ ให้ขึ้นโหติมา เฉพาะตัวที่ประธานเป็นเอกวจนะเท่านั้นนะครับ ทีนี้มีศัพท์ ที่นำมาใช้ มีศัพท์ไหนที่แปลไม่ได้บ้าง ผมใช้วิธีการเรียงประโยคเพื่อดึงเอาข้อมูล การเรียนดั้งเดิมของท่านว่าด้วยเรื่องสรรพนามมาใช้ เพราะเราก็จะเจอศัพท์ประเภทแบบนี้ มาเรื่อยๆ คือ ศัพท์ที่อยู่ติดกับประธานนะครับ อย่างโสทาโสอันนี้อยู่ติดกับประธาน ก็ใช้เป็นตะศัพท์บ้าง อิมะศัพท์บ้าง แล้วก็ อิมะศัพท์บ้างเอตะศัพท์บ้าง อันนี้ก็ใช้สลับกันไปเพื่อให้เราได้คุ้นเคย นี่ตัวแรกตัวที่สองคืออยู่ด้านหน้า วิเศษณะของศัพท์ที่แปลว่าของ วิธีการสังเกตของเรามีอยู่3แบบ3อย่าง อย่างที่หนึ่ง คือสังเกต เรื่องของลิง ว่าลิงมันตรงกันไหม นะ เรื่องของลิงอย่างเช่นอิทธิยามันก็เป็นตัดสามันก็เปลี่ยนแปลงไปตามลิงนะครับ สองก็คือสังเกตวจนะว่าวจนะเหมือนกันไหม นะครับคือจะสังเกตอยู่สองอย่างนี้ อันที่สามเนี่ยผมนึกไม่ออกแล้ว สังเกตอยู่สามอย่างนี้เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับศัพท์ที่เราจะต้องไปแปลนั่นเองครับ ทีนี้ผมได้แปลตัวอย่างให้ฟังในตอนที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับและข้อหนึ่งก็แปลให้ฟังแล้วต่อไปจะให้ผู้ศึกษานั้นได้แปลให้ผมฟังนะครับตามตัวอย่างตัวอย่างก็คือประธานจะเป็น ตัวที่สอง ตัวแรกจะเป็นวิเศษณะของประธาน ตัวหลังสุดนี้เป็นวิกติกตาเป็นวิกติกตาคือการแปลว่าเป็น อ๋อผมลืมอธิบายคำนี้ครับ คำว่าเป็นหน้าธาตุว่ามีว่าเป็นคือวิกติกตา พอถ้าเกิดว่าผมพูดคำว่าแปลเป็นวิกติกตา ขอให้ผู้ศึกษาเข้าใจทันทีว่า หมายถึงการแปลว่าเป็นหน้าธาตุว่ามีว่าเป็นนะครับคือวิกติกตาเนี่ยคือการแปลว่าเป็นเราจะบอกว่าแปลเป็นวิกติกตานั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ก็ให้ผู้ศึกษาแปลให้ผมฟังผมก็จะนั่งฟังแล้วตอนนี้คือท่านฝึกแปลเองนะครับ จากนี้ไปเลยครับหลายๆข้อ ท่านใดจะแปลก่อนนิมนต์เชิญได้เลยครับ
ญาติค่ะ
นิมนต์ ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ นิมนต์หลวงพี่ก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยว โยม ขออภัยนะคะงั้นเริ่มนะคะ อายังกุมาริกา อันว่ากุมารทั้งหลายนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
ทีตา
เดี๋ยวก่อนนะครับ กุมาริกา กุมาริกาคือเด็กหญิง
ค่ะ
ไม่ใช่กุมารนะกุมารต้องเป็นกุมารา และเด็กหญิงตัวนี้ คนเดียว ไม่ใช่หลายคนนะฮะ เอาใหม่ครับ เอาเริ่มเลยครับ
คุณผู้หญิงไปไหนแล้วล่ะคะ จะแปลเปล่าคะ คุณผู้หญิงเมื่อกี้อะคะไปไหนแล้วคะ ค่ะ
แปลไหมอะคะถ้าไม่แปลเดี๋ยวจะขอแปลก่อนนะคะ ได้ไหมเอ่ย
ครับท่านใดพร้อมแปลก่อนเลย
ขออภัยค่ะขออภัยค่ะโทรศัพท์มันกดไม่ไป โทรศัพท์มันไม่เป็นใจ เดี๋ยวนะคะโอเคค่ะ อายังกุมาริกา อันว่าเด็ก ทีตา เป็นธิดา ธิดาของหญิงตัสสานั้น โหนติ ย่อมเป็น
อีกรอบครับ
อายังกุมาริกา ว่า นี้ ขออภัยค่ะอันว่าเด็กหญิงนี้ทีตา เป็นธิดาอิทธิยา ของหญิง ตัสสานั้นโหนติ ย่อมเป็นขอบคุณค่ะ
ต้องเป็นโหตินะฮะ
โอ้โห
ออกเสียงให้ชัดโหติ
โหตินะคะอ๋อ
ครับ
โหติค่ะเอกวจนะ
รู้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นโหติ
เป็นเอกวจนะประธาน
อะไรเป็นเอกะครับ
ธิดาค่ะ กุมาริกา
ไม่ใช่ครับ
ด้วย อิทธิยา
อะไรเป็นเอกะครับ
ประธานหรือเปล่าครับ
กุมาริกา
ประธาน
กุมาริกาเป็น
กุมา
เอกวจนะ
ถูกต้องครับ คือประธานเป็นเอกวจนะ กิริยาคุมภาคจะต้องเป็นโหติครับ ไม่ใช่ตัวอื่นนะฮะ ไอตัวทีตาเป็นเพียงแค่ รูป ไปตามประธานเฉยๆ เน้นที่ตัวประธานเป็นหลักดูที่ตัวประธานนะฮะก็คือเราจะขึ้นโหติโหนติดูที่ประธานอย่างกุมาริกาเนี่ยถ้าเราแปลเป็นเอกวจนะก็ต้องเป็นโหตินะครับ ดีครับดีก็จะได้อธิบายถ้าแปลถูกผมหมดอนาคตนะผมไม่ได้อธิบาย <laughs> ข้อ3ครับ ท่านใดจะแปล
ข้อ3ขออนุญาตค่ะ โสมนุสโส อันว่ามนุษย์นั้น สิทโส เป็นศิษย์ เตสัง เถรานัง ของพระเถระทั้งหลายเหล่านั้น
เอก
โหติย่อมเป็น โสมนุสโสอันว่ามนุษย์นั้น สิทโส เป็นศิษย์ เถรานังของพระเถระทั้งหลายเตสังเหล่านั้นโหติ ย่อมเป็นขอบคุณค่ะ
ต่อไปข้อ4ครับ
ข้อสี่ขออนุญาตค่ะ เอ เอ เอโส สาลีปุตโต อันว่าพระสารี บุตรนั้น อาจาริโย เป็นอาจารย์ เตสังภิกขุนังของภิกษุทั้งหลายโหติย่อมเป็น
เดี๋ยวก่อนนะ
เอโซนั่น
เตสัง
ค่ะ
เหล่านั้นนะครับเตสังเนี่ยเหล่านั้น
อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เอโส พระเอโสสารีปุตโตอันว่าพระสารีบุตร นั้นนั่นค่ะ อาจาริโย เป็นอาจารย์ ภิกขุนังของ ภิกษุทั้งหลายเตสังเหล่านั้นโหติย่อมเป็นค่ะ
ครับข้อต่อไปเลยครับ ข้อ5ครับ
ข้อ 5ขออนุญาตค่ะ
นิมนต์
อายัง ปรามโน อันว่าพราหมณ์นั้นอันว่าพราหมณ์นี้ มาตุโล เป็นลุง ตัสสะกุมารัสสะ ของกุมารนั้น อายังปรามโนอันว่าพราหมณ์นี้
ลืมโหติไปนะ
อะไรคะ
ลืมโหติ
อ๋อใช่ค่ะขอโทษ อายังปรามโนอันว่าพราหมณ์นี้ มาตุโลเป็นลุง ตัสสะ กุมารัสสะ ของกุมารนั้น โหติย่อมเป็น ขอบคุณ
ครับอย่าลืมนะครับสำคัญมากนะโหติแต่ท่านไม่ต้องเขียนไว้ หาวิธีการ ความเข้าใจด้วยตัวเองว่าจะต้องขึ้นโหติมา แต่ตรงเนี้ย เผื่อเอาไว้สำหรับการเขียนนั่นแหละแต่ถ้าเราเขียนเราเห็น มันก็จะไม่คุ้นเคย ก็อยากจะให้แบบเขียนทิปครับเขียนแบบทิปเอาไว้ ข้อ6ครับ
พระคุณเจ้าจะแปลไหมคะ นิมนต์พระคุณเจ้าค่ะ
ขออนุญาตนะครับก็ อิทัง นครัง อันว่านครนี้ รัตตัง เป็นแว่นแคว้น ตัสสะรัญโย ของพระราชานั้น โหติ ย่อมเป็น อิทังนครัง อันว่านครนี้ รัตตังเป็นแว่นแคว้น ตัสสะรัญโย ของพระ ราชานั้น โหติ ย่อมเป็น
ครับต่อไปข้อ7ครับ ข้อ7ครับข้อ7อุยยานังสวน แปลว่าสวนครับหรืออุทยาน
ฐา นัง ขออนุญาตมีใครแปลไหมคะ ฐานังนี้สถานที่ตั้งเหรอคะ
ที่
อันว่า
ที่
แปลว่าที่เฉยๆครับ
ที่ตั้งที่เฉยๆเฉยๆนะคะ
ที่
ตั้งฐานัง ที่ นั้น
อันว่านะครับ
ประธานครับประธาน
อันว่า
ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ ตั้งฐานังอันว่าที่นั้น อุยยานัง เป็นสวน เตสังมนุสสานังของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโหติย่อม เป็น ตังฐานังอันว่าที่นั้น อุยยานังเป็นสวน เตสังมนุสสานัง ของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโหติ ย่อมเป็นค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแบบฝึกแปลขึ้นโหติมา ต้องไปแปลเองนะฮะท่านที่ยังไม่ได้แปลก็ดีท่านที่ อยากจะทบทวนก็ให้ทบทวนแต่เราต้องตั้งธงความเข้าใจว่าประธานเป็นเอกวจนะกิริยาคุมภาคต้องเป็นเอกวจนะคือโหติเท่านั้นห้ามใช้เป็นโหนติ ถ้าเราขึ้นไปถึงประโยค4เราจะรู้ว่า มันผิดร้ายแรงมากครับ ร้ายแรงมากๆครับ ประธานกับกิริยา วจนะไม่ตรงกันอันนี้ ต้องบอกว่าวิบัตินะครับ <laughs> โอ้ผิดร้ายแรงนะฮะ ก็ผมผ่าน ประธานที่เป็นเอกวจนะไปต่อไปประธาน เป็นพหุวจนะ นะครับประธานเป็นพหุวจนะ เวลาขึ้นย่อมเป็นมา ก็ต้องขึ้นกิริยาที่เป็นพหุวจนะ กิริยาที่เป็นพหุวจนะก็คือโหนติ ถ้าเกิดว่า เราย้อน กลับไปดูในหนังสือหน้าที่76ครับ ท่านลองย้อนกลับไปหน้าที่76ธาตุว่ามีว่าเป็นข้อ 2.1 ก็จะเห็นตารางที่ผมทำไว้ให้ท่านว่าเอกะนั้นเป็นโหติพหุนั้นเป็นโหนติ ก็จะมีใช้อยู่ประมาณนี้ใช้ไม่เยอะครับใช้ไม่เยอะ เราก็มาฝึกแปลต่อนะฮะ ฝึกแปลต่อ ตัวอย่างนะครับประโยคตัวอย่าง อิเมปุริสาตัสสามาตุยาปุตตาโหนติ จริงๆแล้วก็คือโหนติตัวนี้มันไม่มีวงเล็บหมายถึงว่าเราจะต้องขึ้นมาเองนะครับที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย โหติอยู่ในวงเล็บเราจะต้องขึ้นมาเอง อิเมปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านี้ ปุตตาเป็นบุตรมาตุยาของมารดาตัดสานั้นโหนติย่อมเป็น คำว่าปุตตา มันไม่ได้แปลเป็นนาม แปลเป็นวิกติกตาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ออกสำเนียงอายตนิบาต ถึงแม้ว่ามันจะมีรูปร่างเป็นพหุวจนะก็ตาม อันนี้จะไม่เกี่ยวเรื่องอายตนิบาตนะครับ จะไม่ออก จะแปลแค่มีหน้าที่แปลแค่ว่าเป็นผู้นะครับเป็นผู้คนก็เป็นผู้นะครับ นะแปลให้ฟังอีกรอบหนึ่ง อิเมปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านี้ ปุตตาเป็นบุตร ตัสสามาตุยาของมารดานั้น โหนติย่อมเป็น มาดูประโยคฝึกแปลมีทั้งหมด7ข้อนะครับ7ข้อ7ข้อนี้ ศัพท์ที่แปลไม่ได้น่าจะอยู่ที่ข้อ2จริงๆแล้วก็เป็นศัพท์ที่เราเคยแปลมาแล้วแปลว่าอะไรครับนาตกิจถี นาตกิทิโย
น่าจะ
แปลว่า
หญิงนักฟ้อนครับ
รำ
หญิงนางรำ
หญิงนักฟ้อนหญิง
หญิงฟ้อนรำ
หญิงนักฟ้อน
นางรำหญิงนักฟ้อนเอาละให้ฟ้อนเป็นก็ใช้ได้แล้วครับ คือแปลยังไงให้เขาเต้นรำได้ครับ ใช้ได้ครับ นาตะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นนาฏศิลป์
น่าจะ
ทำไมจึงเรียกว่านาฏศิลป์ก็มาจากคำบาลีตัวนี้
อัตตา
เพราะว่าฟ้อนรำเป็น
ครับเพราะว่าเป็นศิลปะของการฟ้อนรำนาตะเนี่ย เป็นศิลปะของการฟ้อนรำ
ทิโย
ส่วนคีตะอันนั้นคือเป็นการร้องเป็น แต่นาตะตัวนี้แล้วต้องเขียนตอประตักด้วยนะฮะเพราะมันมาจากคำภาษาบาลีนั่นเอง แล้วก็กอไก่นะขอเพิ่มขึ้นมาเป็นกะสกัดตัวนี้เป็นอิทธิโยกับนาตะครับ คือหญิงนักฟ้อนหญิงนางรำใช้ได้ครับถ้าเขาเต้นได้เนี่ยขยับแข้งขยับขาได้ก็โอเคแล้วครับ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นศัพท์เดิมๆที่หมุนเวียนเปลี่ยนวิภัตติกันไปทำให้เราตาหูตาลาย หูลายตาลายแปลไม่ออกนั่นแหละครับจริงๆก็ศัพท์เดิมๆอ้าวท่านฝึกแปลครับผมจะนั่งฟังแปลผิดบ้างก็ได้นะครับจะได้อธิบายให้ฟัง <laughs> ท่านใดจะแปลก่อนเริ่มเลยครับข้อหนึ่ง
เพราะคุณเจ้าไม่มี
ขออนุญาตครับ
เตบุคลา อันว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ปริวารา เป็นบริวาร ตัสสะพรามนัสสะ ของ พราหมณ์นั้น โหน ติย่อมเป็น เตบุคลา อันว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ปริวาราเป็นบริวาร ตัสสะพรามนัสสะ ของพราหมณ์นั้น โหนติย่อมเป็นครับ
ครับ ต่อไปเลยครับ
ขออนุญาตครับ อีมากัญญาโย อันว่านางสาวร้อยทั้งหลายนี้
เหล่านี้
เรา
เหล่านี้
อ๋อ อีมากัญญาโยอันว่านางสาวน้อยทั้งหลายเหล่านี้ นาตะ กิตติโยเป็นนางรำ ตัดสาอิทยา ของหญิงทั้งหลายเหล่านั้น ผลติย่อมเป็น
ไม่มีทั้งหลายนะครับตัดสายทิยาไม่มีทั้งหลายครับ
ครับ อีกรอบครับ อิมากัญญาโย อันว่านางสาวน้อยทั้งหลายเหล่านี้ นาต กิตติโยเป็นนางรำ ตัดสาอิทยา ของหญิง เหล่านั้น
ไม่นั้นไม่มีเรา
ผลติย่อมเป็น
ไม่ใช่พหูพจน์ ไม่ใช่พหูวจนะ
ของหญิงเหล่านั้นไม่ได้ครับ ต้องตัวนี้ต้องแปลว่ายังไงครับ
ของ
ต้องแปลว่า
นั้น
ของหญิงนั้น
ต้องแปลว่านั้นทำไมจึงต้องแปลว่านั้นครับ
ก็เป็นเอกวจนะครับ
อะไรเป็นเอกะครับ
อิทธิยาครับ
แล้วตัดสามีไว้ทำไม
ตัดสาก็มีไว้ เรียกอะไรนะเป็นวิเศษณะของอิทธิยาครับ
วิเศษ
แล้ววิเศษณะเมื่อเป็นวิเศษณะจะต้องทำยังไงครับ
วิเศษณะต้องทำยังไง ก็ต้องตาม
ตามอะไรครับ ตามไปถึงบ้านอิทิยาแล้ว
ตามอิทธิยาเนี่ยครับ
ตามน้ำ ตาม
ตามนามเนี่ยครับ
ตามนาม
ต้องตามตัว อยู่
ตามเรื่องอะไรบ้างครับ
วิภัตลิงวจนะ
ตามเรื่องวิภัตติตามเรื่องลิงตามเรื่องวจนะ แล้วตัววิเศษณะ วิเศษณะสรรพนามนี้แปลออกอายตนิบาตหรือไม่ออก
ไม่ออกครับ
แปลออกสำเนียงอายตนิบาตไหม ไม่ออกนะครับงั้นตัววิเศษณะเนี่ยจะ ที่ผม ถามท่านเนี่ย บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินคำถามแบบนั้นนะแต่ว่ามันอยู่ในนามทั้งหมดนั่นแหละที่ผมสอนมาแล้ว ก็ต้องไล่ไปแบบนี้ครับ เพราะถ้าเราจำแปลได้ครับแต่ถ้าเราเข้าใจ ตรงนี้เราจะผ่านตรงนี้ได้แบบสบายๆต่อไปก็จะเริ่มเข้าใจขึ้นมาเรื่อยๆฉะนั้น ตัดสาเนี่ย เขามีหน้าที่ในการตามคำนามก็คืออิทยาตัวนี้เพราะเขาเป็นวิเศษณะ หลักเกณฑ์ของวิเศษณะ ต้องมีลิงวจนะวิภัตติเหมือนคำนามแต่ตัวเขาเองแปลไม่ออกสำเนียงอายตนิบาต แล้วก็พวกสรรพนาม ก็ไม่ได้แปลออกสำเนียงอายตนิบาตอยู่แล้ว แต่มีสำเนียงเอกะกับสำเนียงพหุ เอกะแปลธรรมดาพหุวจนะให้เติมคำว่าเหล่าเข้ามา ซึ่งตรงนี้เป็นหญิงคนเดียวก็ ของหญิงแล้วก็นั้น ไม่มีเหล่านั้น นั้นที่ท่านแปลผิดก็แปลเพราะว่าดูตัดสาตัวนี้ อาจจะเพราะความเลินเล่อ นะฮะหรืออาจจะไม่รู้เลยก็ได้เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง แต่มีโอกาสที่จะเลินเล่อสูงว่าเราของหญิงเหล่านั้น ซึ่งคนเดียวมันจะแปลว่าเหล่านั้นไม่ได้ อย่างที่สองที่อยากจะให้ท่านได้สังเกตให้ลึกลงไปก็คือ ให้ดูตัวศัพท์ของตัดสาเองคือไม่ต้องไป ดูอิทธิยาเลยครับ เพราะอิทธิยาเขาก็เป็นของเขาอยู่แล้วดูตัดสาเพราะตัดสาเป็นมีแม่แบบของเขาอยู่ถ้าเรารู้ว่าเป็นฝ่าย เอกวจนะ เราก็ออกเอกวจนะได้นะครับ แปลผิดบ้างผมจะได้อธิบายเนาะต่อไปข้อ3ครับ
ขออนุญาตข้อ3ค่ะ เตปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลาย อันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้น ศิษสาเป็นศิษย์ อาจาริยานัง เตสังอาจาริยานัง ของอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นโหนติย่อมเป็น เตปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลาย ศิษสาเป็น
เหล่านั้น
นั้น
ศิษย์
เหล่านั้น
เตปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้น สิสสา เป็นศิษย์ เตสังอาจาริยานัง ของอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้น โหนติ ย่อมเป็น ขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปเลยครับท่านต่อไป ข้อ4ครับ
ขออนุญาตค่ะ เอเตภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อาจริยาเป็นอาจารย์ เตสังสามเณรานัง ของสามเณรทั้งหลายเหล่านั้น โหนติย่อมเป็น เอเตภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อาจริยาเป็นอาจารย์ เตสังสามเณรานัง ของสามเณรทั้งหลายเหล่านั้น โหนติย่อมเป็น ขอบคุณค่ะ
ครับข้อ5ครับ
ขออนุญาตนะครับถ้าเช่นนั้น ข้อ 5 อิ เมชนา อันว่าชนทั้งหลาย เหล่านี้ มาทุลา เป็นลุง ตัสสะกุมารัสสะ ของกุมารนั้น โหนติ ย่อมเป็น อิเมชนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ มาทุลาเป็นลุง ตัสสะกุมารัสสะ ของกุมารนั้น โหนติย่อมเป็น
ครับต่อไปครับข้อ6ครับ ข้อ6ครับ
อารัฐานี้แปลว่าอะไรคะ
แว่นแคว้น
ว่า
แว่นแคว้นแว่นแคว้น
อานิ นครานิ อันว่าชาวพระนครเหล่านั้น และชาวพระนครทั้งหลายเหล่านี้
นี้
รัฐานิ เป็น
ไม่ใช่ชาว
นครานินะคะไม่ใช่ชาวเหรอ เป็นอะไร
พระนครครับพระนครไม่มีชาว
อ๋อขอบคุณค่ะ อิมานินครานิ อันว่าพระนครทั้งหลายเหล่านี้ รัฐานี้เป็นแว่นแคว้น ตัสสะมหาราชสะ ของมหาราชนั้น โหนติย่อมเป็น อิมานินครานิ อันว่า พระนครทั้งหลายเหล่านี้ รัฐานี้เป็นแว่นแคว้น ตัสสะมหาราชสะ ทั้งของมหาราชนั้นโหนติย่อมเป็นขอบคุณค่ะ
ก็สุดท้ายครับ
ข้อ7 ขออนุญาตครับ
ข้อ 7 ขออนุญาต
ข้อ 7ขออนุญาตครับ
เชิญค่ะเชิญ
ตานิวัตถุนี้ อันว่าวัตถุทั้งหลายเหล่านั้นธนานิเป็นทรัพย์ เตสังมนุสสานังของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น โหนติย่อมเป็น ตานิวัตถุนี้ อันว่าวัตถุทั้งหลายเหล่านั้นธนานิเป็นทรัพย์ เตสังมนุสสานังของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น โหนติย่อมเป็น
อย่าลืมไปฝึกแปลต่อนะครับ ตอนโหติโหนติหมดเวลาอีกแล้ว เร็วจัง เดี๋ยวมา
โอ้
อีกรอบนะครับมาทบทวน
อาตมาเพิ่งกว่าจะเข้าได้
อีกรอบนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนทั้งโหติทั้งโหนติ อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเราจะต้องเป็นผู้ศึกษาและก็เป็นผู้ดูเองในตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับ